สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่เพจอ่านดวงสไตล์ตั๊กแตนนะคะ วันนี้จะมารีวิวไพ่ของ Archangel Raphael นะคะ จะเป็นเกี่ยวกับการรักษาเนาะ เทพเจ้าราฟาเอลเนี่ยก็จะเป็นองค์ที่เกี่ยวข้องกับการรักษาเยียวยาให้หายโรคต่างๆนะคะ เรามาดูกันว่าภายในกล่องเนี่ยหน้าไพ่จะเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวแกะก่อนนะถ้าทางศาสนาอิสลามเนี่ยเขาจะเรียกว่าอีลอฟิส ไม่แน่ใจว่าอ่านถูกไหมนะคะ เขาก็ท่านก็จะเป็นแบบว่าอัครทูตสวรรค์มีความเชื่อในเกี่ยวกับศาสนายูดาห์และก็ศาสนาคริสต์นะคะ จะมีสัญลักษณ์เกี่ยวกับของท่านเนี่ย ท่านก็จะถือขวดหรือว่าไม้เท้านะคะ เพื่อใช้สำหรับในการรักษาโรคนะคะ แกะได้แล้ว เรามาแกะเลยว่าข้างในเป็นยังไงมั่งอันนี้จะเป็นของคุณ Doreen Virtue นะคะ ถ้าใครเรียกว่าอะไร เป็นสายสะสมเนี่ย ก็จะรู้ว่าของคุณดอรีนเนาะ ค่อนข้างที่จะเป็นเซตหายากแล้วนะคะ แต่ตอนนี้ก็ยังพอหาได้อยู่บ้างเนาะ แต่ราคาก็จะค่อนข้างสูงนะคะ ภายในสำรับก็จะมีขอบสีทอง มาพร้อมกับคู่มือภาษาอังกฤษนะคะ ตัวนี้ สวยมาก บอกเลยว่าสวยมากขอบทองสี่ด้านนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน คนที่เพิ่งได้ไพ่มาใหม่นะคะ แนะนำเนาะว่าทำอย่างนี้ก่อนนะคะ เพื่อที่ว่าจะให้ไพ่คลายตัว บางคนเผื่อไม่รู้นะ เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยเราก็ไม่รู้ เราก็ใช้วิธีการที่ดึงออกมาเลยทีละแผ่น พอเราดึงออกมาเลยทีละแผ่นปั๊บเนี่ยไพ่ติดกันค่ะ ไพ่ติดกันแล้วไม่สวยด้วย เป็นตำหนิ เป็นรอยเรียบร้อยเลยนะคะ นี่เราจะวางให้เห็น เล่มหนาอยู่นะเนี่ย คู่มือ นี่จะเป็นหน้าไพ่ เรามาดูไพ่ใบแรกกันนะคะ Acceptance ข้างหลังจะเป็นไม้เท้าเกี่ยวกับการรักษาโรคของทางการแพทย์เนาะ เพราะท่านก็เป็นเทพแห่งการเยียวยาและรักษานะคะ ใบที่สอง Alternative Medicine นะคะ ใบที่สาม Ask your body for the message นะคะ ฟังสัญญาณของร่างกายของตัวเองนะคะ ใบที่สี่ Avoid Allergen นะคะ ไม่แน่ใจว่าภาษาอังกฤษอ่านถูกไหมเนาะ ใบที่ห้า caffeine free อ่ะ อันนี้ก็คือให้งดคาเฟอีน ใบต่อมา Call upon Archangel Raphael for help นะคะ ใครที่มีปัญหาอะไรก็ขอให้ท่านช่วยนะคะ Change Physical นะคะ เปลี่ยนหมอ เปลี่ยนผู้รักษา Children ค่ะ น่ารักเชียว Consult Nutrition Nist ใช่ไหม คำนวณแคลหรือเปล่าเนี่ย Detoxification นะคะไพ่ติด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 นะคะ แป๊บหนึ่ง Diet of important here นะคะ Divine Intervention Do more research นะคะ ค้นหาให้มากขึ้น Easy does it อ่า มีการออกกำลังกายด้วย Exercise is key นะคะ เป็นรอยนิดนึง Expect miracle นะคะ ให้เชื่อว่าจะมีปาฏิหาริย์ Forgiveness heal นะคะ Fresh air ออกไปสู่อากาศบริสุทธิ์ อ่ะ ติดติดไพ่ติด อันนี้จะเป็น Give us your care นะคะ Good night sleep นะคะ ขอให้นอนหลับฝันดี Have a faith Home Health นะคะ ให้บ้านช่วยรักษานะคะ Hydration นะคะ Improving Health นะคะ ไพ่สวยจังเลย ชอบไพ่คุณดอรีนจัง Increasing Energy นะคะ Inner Authority นะคะ ติดติดไพ่ติดกันค่อนข้างเยอะเพิ่งแกะใหม่ Jesus is Divine Healer นะคะ Laughter is the best medicine นะคะ หัวเราะคือยาที่ดีที่สุดนะคะ Leave a stressful situation behind นะคะ ทิ้งเรื่องเครียดไว้ข้างหลังนะคะ Listen to your intuitive feeling นะคะ แป๊บนึงนะไพ่ติดกัน Message นะคะ Meditation นะคะ นั่งสมาธิ Organic Food นะคะ จริงๆ คุณดอรีนเขาก็เป็นคนที่มีโภชนาการทางอาหารด้วยนะคะ นอกจากจะเป็นนักจิตวิทยาแล้วเนี่ย เรื่องโภชนาการทางด้านอาหาร ก็เก่งเหมือนกันนะคะ Prayer Work นะคะ การสวดมนต์ การภาวนาคือเป็นสิ่งที่ดีแล้วนะคะ ต้องติดกัน เดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะคะ Discovery นะคะ ติดกันสี่ใบเลย Relationship นะคะ ไพ่สวยเนาะ จะเป็นโทนสีเขียวนะคะ เทพราฟาเอล สีประจำตัวเป็นสีเขียว Second Opinion นะคะ Sobriety นะคะ หลังๆเริ่มติดกัน แป๊บนึงนะ ขอแยกไพ่แป๊บนึงค่ะ ปิดก่อน หลุดยัง หลุดแล้ว Stay positive นะคะ Strength Sunlight นะคะ Unconditional Joy นะคะ Use your natural healing ability นะคะ Yes นะคะ เป็นใบสุดท้าย มาดูกันนะคะ ว่าองค์เทพราฟาเอลนะคะ จะอวยพรเรื่องสุขภาพทั้งหลายเนี่ย ให้กับทุกคนที่มาดูคลิปว่าอย่างไรบ้างนะคะ เรามาดูกันนะคะ ว่าองค์เทพจะว่ายังไงบ้างนะคะ ไพ่ใหม่มาก ยังไม่ได้ให้ดูคู่มือเลยเนาะ เดี๋ยวดูคำแนะนำท่านก่อน ว่าท่านอยากจะบอกอะไรทุกคนนะคะ ในเรื่องสุขภาพไหนๆก็สถานการณ์โควิดแบบนี้แล้วด้วยนะ เรามาดูกันว่าท่านอยากจะบอกทุกคนว่าอะไรนะคะ ในเรื่องสุขภาพนะ หรือจะดูคู่มือก่อน คู่มือ คู่มือนะคะ จะมีทั้งหมด เดี๋ยวขอขี้คู่มือแป๊บหนึ่ง คู่มือจะมีทั้งหมดนะคะ อยู่ที่ ร้อยเจ็ดหน้านะคะ จะเป็นเกี่ยวกับขอ เอ่อ ผู้เขียนเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นเกี่ยวกับไพ่เนี่ย เกี่ยวกับไพ่จะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเก้า หน้านะคะ จะมีตั้งแต่คอนเทนต์ ใช้ไพ่อย่างไร การล้างพลังงานไพ่ การถาม การเลือก การจับการ์ดนะคะ แล้วก็ใช้ร่วมกันกับกับคู่มือ ใช้ร่วมกันกับเด็กอื่นนะคะ อืม ความหมายของการ์ดต่างๆเนาะ ก็จะเริ่มตามที่ไล่ไปนะคะ ในนี้ก็จะบอกไว้ด้วยว่า เทพราฟาเอลท่านเป็นเกี่ยวกับอะไร แล้วก็จะมีว่าคุณดอรีนเนี่ยออกไพ่ชุดไหนมาแล้วบ้างนะคะ มี สี่สิบสี่ หรือ สี่สิบห้า ชุดอย่างนี้เนาะ สี่สิบห้า ใบประมาณนี้นะคะ คู่มือก็จะสวยใช้เป็นภาษาอังกฤษ เราก็มาดูกันว่าองค์เทพราฟาเอลท่านบอกจะว่าอะไรนะคะ Message Listen your intuitive feeling นะคะ แล้วก็ Let the stressful นะคะ อย่าเครียดไปนะคะ ในทุกอย่างแล้วเนี่ย สุดท้ายก็คืออย่างที่ท่านบอกเนาะ ถ้าเกิดสงสัยอะไรมีปัญหาอะไรนะคะ ก็ขอให้หา message เนาะ ทุกคนก็จะมี message ต่างกันนะคะ อย่าเครียดให้มากนะคะ อะไรก็พอเครียดปุ๊บเนี่ย ทุกอย่างมันจะแย่ลงเนาะ ฟังเสียงข้างในใจตัวเองความรู้สึกตัวเองจะดีกว่านะคะ การเครียดไปไม่ได้มีผลอะไร แล้วคุณรู้สึกว่าคุณยังไม่หายหรือว่าคุณอยากจะหายใจของคุณบอกว่ายังไงก็ฟังเสียงข้างในใจตัวเองแบบนั้นนะคะ คุณรู้สึกยังไงก็คือสิ่งนั้นนะเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะคะ เชื่อในความสามารถของตัวเอง เพราะว่าทุกคนมีพรสวรรค์ในการรักษาตัวเองอยู่ในตัว และท่านก็เป็นคนที่คอยปกป้องรักษานะคะ ไม่ว่าจะศาสนาใดเนี่ย ทุกทุกศาสนาก็มีเทพที่เกี่ยวกับการรักษาและอารักษ์ได้ตลอดนะคะ ยังไงก็แล้วแต่เนี่ย คุณจะได้รับเมสเสจตามที่คุณต้องการนะ ขออธิษฐานขอนะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ปลอดภัยจากโควิดนะคะ ยังไงก็ทักมาคุยกันได้นะคะ แนะนำกันได้นะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ